ตาตาติดำปะกะปิ <laughs> บ้าวแอไปขึ้นไล่ข่อยสิลงไล่แล้วจังน้อยนี่ข่อยสิลงไล่ไปขึ้นไล่สดอย่ามามาอยู่น้ำข่อยโดนอย่ามาอยู่น้ำข่อยนั่นอืมยังไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะว่าสันนี้ป่ะเอ้าถ้างั้นน่ะเออถ้ายังไม่ได้ทำอะไรพรุ่งนี้อาจารย์น่ะอาจารย์ของยายนาวจะโทรมาเด้ออ่าถ้าว่างเดี๋ยวยายนาวจะโทรหาเพราะว่าจะได้ทำให้ยายผายยายผายอ่าอ่ามันมีปัญหาของยายผายมีปัญหาอ่าไม่ได้ตั้งระบบไม่ตั้งระบบสองชั้นไว้มีอะไรเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยยายผายมาหาเมื่อตอนเย็นอ่าเพราะว่ามันมันมันเยอะอ่ะมันเยอะอ่ะของยายผายไว้ไว้พรุ่งนี้ก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวยายนาวช่วยดูให้กับอาจารย์พรุ่งนี้
แม่แม่ แม่สิให้ลาสระผมมื้อใด
พรุ่งนี้ไงลูกทำไมอ่ะ
ผมมันจั่งซี้มาจับเบิ่ง
ไหนนั่นแหละมันแข็งกระดือเลยหนูไม่สระผมมันก็แข็งสิเออโอเคนะยายเล็กเบ้าแอไปขึ้นตั้งไว้ที่ซับเบ้าแอไว้ไปหาอะไรสด
แม่ปลุกหนูตีห้าอีดอกสิอาบน้ำหกโมงเด้อ
ไปนี้โอ้นั่นนี่นั่นแหละคนไม่สระผมอ่ะ
เด้อแม่
จ้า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  <laughs> ส่งผู้ใดไปเต็งทับเต็งชัวคิวรถออกตัวก่อนนะคะว่าสวัสดีว่าพอพ่อยายเล็กอ่ะน้องแทนเขาก็บอกยายเล็กหัวเราะได้อร่อยมากก็สวัสดีว่าถึงคิวออกรถแล้วขอตัวนะคะไปไปนมแล้วก็ขึ้นไลน์ ยายเล็กข่อยข่อยอาบน้ำมาแล้วข่อยก็นุ่งนุ่งสุดนอนมาข่อยก็เป็นนุ่งสินมานี่แล้วผู้มีผู้บ่าวว่าหยอกข่อยมือนี่ <laughs> องลงเลยมือนี่ผู้บ่าวว่าหยอก <laughs> ผู้บ่าวว่าหยอกข่อยช่วงแรกบ้านยายเล็กเออกดไล่ไปไหนยายเล็กกดไล่ไปกดไล่ไป <laughs> กดไล่หรือยัง <laughs> ถือใจเจ้าบ้านคัก <laughs> โอ้ยได้เป็นพี่ภาคแล้วเนาะเออเขามากก็ได้เป็นพี่ภาคเลยแล้วล้อมึงเสียแล้วเจ้าเจ้าบ้านให้เป็นพี่ภาคเลยเหรอเขามาสัมภเวสีแล้วหัวขวัญไว้มาหยอกเขาแหมสัมภเวสีเออเขามาว่าอันนั้นอันนี้กับเฮาเนาะเฮาก็ให้เป็นพี่ภาคเลยเหรออยากเป็นพี่ภาคบ่หือวะเหี่ยวยศเหี่ยวยศละดอ ตุ้มซิ่นก่อน ตุ้มซิ่นไว้ดีๆก่อนมันบ่ได้ใส่แพมเพิร์ส <laughs> บ่ได้ใส่แพมเพิร์สลืมลืมว่าซั่นเด้ยายเล็กลืมกดไลค์ให้ข่อยข่อยทวงเอา <laughs> เมียหลวงควงปืนแล้วกดบ่บุนี่แล้วออกไปแล้วแล้วไปป้อนข้าวลูกแล้วว่าว่าป้อนข้าวลูกอีหยังคือเราอยู่ต่างประเทศติคือเราอยู่ไส <laughs> อิ๊วเนาะเอา เอากดไลค์ให้แล้วเออกดแล้วยายเล็กกดแล้วยายเล็กกดแล้ว มื้ออื่นเด้อมีนัดกันเด้อยายเล็กเด้อคันบ่ทันได้เฮ็ดอีหยังคันลูกสาวบ่ทันได้เฮ็ดให้ก็มีนัดกับข่อยมื้ออื่นเจ้า <laughs> มื้ออื่นมีนัดกับข่อยเจ้า เออ อืม <laughs> นั่นเด้นั่นเด้ อันบ่าวแอ้ ทั้งเหี่ยวทั้งอันตด <laughs> โอ้ยพ่อข่อยเอ้ยบัดยามหมู่เข้าไปในไร่เพิ่นนะเปียงบ่เว้าอีหยังเนี่ยเปียงบ่เว้าเนี่ยเปียงบ่เว้าเนี่ยบัดยามเฮาเข้าไปน่ะเฮาถามอยู่ก็บ่เว้าเนี่ยหือมาโพดแต่คนนี่ <laughs> ซาใจเด้อเพิ่น <laughs> โอเคโอเคสิลงไลฟ์พอ เอาซ้ำนี่สิลงไลฟ์แล้วจ้าขอบคุณหลายๆทุกคนที่เข้ามานะคะในไลฟ์สดของยายนาว ยายนาวไลฟ์เล่นไลฟ์หัวนะคะเปิดสมองนะคะก่อนนอนนะคะให้สมองอ่าเปิดแล้วก็จะได้หลับสบายนะคะ <laughs> เปิดสมองให้ไลฟ์ทาน้อยทาน้อยสันทาทาทาน้อยทาน้อยสันเดียว <laughs> ไปไล่สดไปขึ้นไล่สดบ้างแอบไปขึ้นไปตั้งเวทีขึ้นอยู่ใส่ไวไฟดีเจ้าว่ามื้อนั้นเจ้าว่าว่าอีหยังเลี้ยงไวไฟบ่มีไวไฟอีหยังว่าเฮ็ดไวไฟมันชัดเจนแล้วก็ขึ้นไล่นะคะ เฮ็ดไวไฟดีๆเฮ็ดให้เน็ตดีๆแล้วก็ไปขึ้นไล่นะคะมันสิบ่ได้เบลอมันสิเบลอเบลอเด้อมันสิได้ไหลปลื้ดไหล